สวัสดีครับช่อง Dream service mdf วันนี้จะพามาเปลี่ยนยางในรถไถเป็นรถไถเดินตาม ขนาด ขนาดยางในอยู่ที่แปดสองห้าสิบหกครับ ซื้อมาเรียบร้อย ชึบชึบ ยางในค่อนข้างใหญ่นะครับเบอร์รถไถเนี่ยมันจะมีขอบสิบห้า ขอบสิบสี่ สิบห้า สิบหก แต่ละขอบมันก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปก็คือความโตของยางในเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นไอ้ตัวนี้ขอบสิบหกมันมี สองเบอร์นะครับสองเบอร์อีกเบอร์หนึ่งจะเล็กกว่านะครับอันนี้เป็นแปดสองห้าอีกเบอร์หนึ่งมันเบอร์เท่าไหร่ล่ะไม่รู้แต่มันเล็กกว่าแปดสองห้า ก่อนที่จะทำการใส่ให้เราเติม เอาตัวยางในเข้าไปที่ตัวล้อเสียก่อน เอายางในเข้าเสร็จปุ๊บก็ให้จัดตำแหน่ง จัดตำแหน่งหัวจุกเนี่ยต้องสังเกตดูนะ เราจะใส่ฝั่งไหนอันนี้เป็นล้อหน้าฝั่งขวา หัวจุกต้องหันออกมาด้านนอกของตัวรถ ต้องดูหลายอย่างด้วยอันนี้มันคือมันหันไปด้านหน้านะครับด้านนอกของตัวรถก็จะอยู่ฝั่งนี้ หลังจากนั้นใส่ยางในเข้าไปเสร็จนะ เติมลมครับเติมลมให้ ไอตัวยางในมันขึ้น ถ้าหากเราไม่เติมลมมันจะทำให้เราใส่ยางในยาก เราต้องเติมลมเข้าไปครับ ถามว่าเติมเนี่ยเติมแข็งเลยไหม ไม่ต้องเติมแข็งนะ เติมให้ยางมันอยู่ทรงเฉยๆ ชึบ นี่ พอยางพอยางมันอยู่ทรงนะครับมันก็สามารถยกขึ้นได้ยกขึ้นยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะ มันก็จะง่ายเวลาเราใส่กระทะ เดี๋ยวเติมเข้าไปอีกหน่อย ให้สังเกตดูไอตัวนี้มันจะมีจุบลมอยู่นะครับที่ใส่จุบลม ใส่ให้มันตรงนะครับจุบลมเนี่ยต้องหัน จุบลมมันต้องอยู่ด้านล่างนะครับมันถึงจะใส่ง่ายถ้าหากอยู่ด้านบนมันใส่ยาก พอเราใส่ลงไปปุ๊บ ใส่ลงมาแบบนี้ปุ๊บ เราต้องมีตัวขันล็อกตัวจุบลมนะครับ ถ้าหากไม่มีตัวขันเนี่ยมันจะทำให้ ไอตัวจุบลมเนี่ยมันหลุดหลุดเข้าไปด้านในเดี๋ยวมันจะยากอีกนะ
เขาเบิ่งความห่างของ กาต้นกาแต่ละ ธรรมดาอยู่มันมันแข็งมันแตกขอบแตกเออ มันแม่นอยู่มองที่มันเหี่ยลงใส่นั่นแหละเลย เขาเจออะไร เราปฏิไปเบิ่งวัดแต่ยามมันกู้เบือออกมัน จะบ่แม่นแล้วเนาะ เบิ่งกับเบิ่งกากับมันเกิด
เนี่ยเราต้องมีเหล็กด้วยนะ สอดเข้ามาแบบนี้ปุ๊บขันเข้าไปแล้วปุ๊บ เราต้องมีเหล็กมาสอดอันนี้ด้วยเพื่อไม่ให้จุกลมมัน
เอาเราจะออกไปซื้อให้ครับ
จุกลมมันดันเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็เอากระทะอีกฝั่งหนึ่งมาใส่แล้วขันน็อต ต้องไปหาน็อตตัวยาวประมาณตัวยาวประมาณสองนิ้วครึ่งมามาขัน เนี่ยเห็นไหม มันมีระยะห่างแบบนี้นะ ถ้าหากเราเอามือกดเนี่ย มันกดไม่ลงนะครับมันกดไม่ไปนะกดไม่ไปเลย แน่นมาก แน่นก็ไม่ถือว่าแน่นมากเท่าไหร่หรอกนะแต่มันทำให้เราใส่น็อตยากเนื่องจากไอ้ตัวน็อต ล็อกขอบล้อเนี่ยมันนิดเดียวเองนะครับมันสั้นแค่หนึ่งนิ้วเอง เพราะฉะนั้นต้องมีน็อตตัวยาวแบบนี้ในการช่วยนะครับช่วย ช่วยสอดเข้าไปแบบนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ใส่ตรงกลางก็ได้หรือ สอดใส่ตรงขอบนอกก็ได้ เนี่ยขอบนอก ใส่ก็เอาใส่ฝั่งตรงข้ามกันนะ บล็อกไฟฟ้ายิงเข้าไป พอมันขันเข้าไปปุ๊บมันเริ่มสนิทแล้ว แล้วก็ใส่ไอตัวสั้นได้
ยิ้ม เนี่ย
ตัวสั้นก็ใส่ให้มันรอบทั้งหมดเลยนะครับ ขันน็อตทั้งตัวเมีย ตัวผู้เข้าไปก่อน แล้วค่อยถอดไอตัวยาวที่ขันเข้าไปออก มันจะมี จุดสำคัญอยู่ว่าถ้าหากเรา ไม่เติมลมเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ยางมันบีบนะครับ คือยางมัน ยางมันไม่มีลมอ่ะ มันมีโอกาสทำให้กระทะเนี่ย มันบีบยางได้นะเพราะฉะนั้นต้องเติมลมให้มัน อ่าพอดีแบบ อ่อนๆอ่อนๆไม่แข็งเกินไปนะถ้าหากเติมแข็งเกินไปมันจะทำให้ใส่น็อตยาก ต้องทำให้พอมัน เติมพอให้มันเอ ยังไงล่ะ ไม่แวบนะเออ ถ้าหากเราไม่เติมเนี่ยโอกาสที่มันยางมันจะถูกบีบเนี่ยมันมีมากเลย น็อตก็สนิมกินหมดแล้ว บางตัวมันก็อันนี้นะ หลังจากนั้นให้เอา คลายน็อตอันนี้ออกก่อนนะครับ คลายน็อตตัวยาวที่เราขันไว้ ใช้เบอร์สิบเจ็ดสองตัวครับ เพื่อที่จะล็อกอีกฝั่งหนึ่งไว้ เวลายิงน็อตล้อแบบนี้มันมีหลายตัวแบบนี้ต้องยิงฝั่งตรงข้ามนะครับ ยิงฝั่งตรงข้ามถ้าแยงกันไปเรื่อยๆยิงฝั่งนี้มายิงฝั่งนี้ ยิงฝั่งนี้มายิงฝั่งนี้นะครับ ถ้าหากยิงฝั่งนี้แล้วไล่เรียงไปแบบนี้มันจะทำให้ กระทะนะครับมันมีการบีบตัวมันไม่สม่ำเสมอกัน เสร็จเรียบร้อย ลมผมเติมที่ สิบแปด พี เอส ไอ นะ เนี่ย เติมอยู่ที่ สิบแปด พี เอส ไอ ยางพวกเนี้ย เต็มที่เลย ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ใครใครจะเติมเกินกว่านี้ให้มันเติมเองนะครับ อย่าไปเติมให้มันนะ เออบอกไว้ก่อน ตายมาหลายรายนะครับ เต็มที่เนี่ยยางใหม่ๆเลยเนี่ย ยี่สิบ พี เอส ไอ ห้ามเกินนี้นะครับ อย่าไปเสี่ยง ถ้าหากยางเก่าๆแล้ว เติมที่ สิบหกถึงสิบแปด พี เอส ไอ ก็พอนะครับ ถ้าหากใครจะเติมเกิน ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ให้มันเติมเองนะ อย่าไปเติมให้มันนะครับ ไม่คุ้มนะ บอกไว้ก่อน ไม่คุ้มนะ